สวัสดีจ้า แม่ออมสินจ้า ราคาทองวันนี้ประจำวันที่ 10 เดือนกรกฎาคมปี 2563 ประกาศราคาครั้งที่ 1 เวลา 9:28 น.ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่ออมสินนำเสนอในทุกๆวัน ปัจจัยไหนบวกลบกำหนดราคาทองคำจากทองคำราคาประจำวันที่ 10 เดือนกรกฎาคมปี 2563 นะคะ ราคาทองสปอตปรับลดลงจากแรงเทขายทำกำไรหลังจากพุ่งขึ้นแตะระดับสูงสุดในรอบเกือบ 9 ปี รวมถึงการแข่งค่าของดอลลาร์นะคะ เป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะคะ ลดความน่าสนใจของทองคำในประเทศเงินบาทอ่อนค่าเป็นปัจจัยหนุนทองคำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลจากทองคำราคาประจำวันที่ 10 เดือนกรกฎาคมปี 2563 แม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลนี้นะคะมาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับราคาทองเช้านี้นะคะ เปิดตลาดขึ้นมาประกาศราคาครั้งที่ 1 เมื่อเวลา 9:28 น.ประจำวันที่ 10 เดือนกรกฎาคมปี 2563 ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ ทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อ 26,600 บาท ขายออก 26,700 บาท ทองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อ 26,120 บาท 68 สตางค์ ขายออก 27,200 บาท ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันที่ 10 เดือนกรกฎาคมปี 2563 ประกาศราคาครั้งที่ 1 เวลา 9:28 น.ราคาของครั้งที่ 1 ก็คงที่จากเมื่อวานนะคะ แม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะ แม่ออมสินก็จะมาสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งเป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็นนะคะ แล้วก็จะสรุปรวมตลอดทั้งวันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แม่ออมสินด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชม แล้วพบกันใหม่ ขอบคุณค่ะ